อ่ะโอเค อ่ะโอเคเดี๋ยวเราอีกรอบนึงอีกรอบนึงได้ปะ ปาเจโร่อนุมัติเหรอคะโอ้ข่าวดีอีกแล้วค่ะ ใครที่เสียกับธนชาติใช่ไหมคะพี่ โอเคไหมดังปะ โอเคสวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้น้องกิฟมีรถเข้าใหม่นะคะมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะได้รับชมกันนั่นก็คือTOYOTA YARIS นะคะ คันนี้เลยสีเทานะคะเดี๋ยวเราชมกันรอบๆคันกันก่อนนะคะ อ่ะไปชมกันก่อนเลย บดเสียงหน่อย นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2014 นะคะลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้าใหม่กิ๊บบอกเลยค่ะว่าสวยมากนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะ นี่ค่ะสวยไหม หมายถึงรถอะสวยไหมสวยใช่ไหมโอเคได้นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปชม รอบๆคันนี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวกิ๊บจะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับคันนี้ให้นะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะย้อนแสงไหมโอเคได้อยู่นะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีเทา เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันดูก่อนเนาะ
มองไม่เห็นเลยครับ
ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้น้องกิฟไลฟ์สดนะคะอยู่ที่บริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดนะคะมีสาขาเดียวนะคะในประเทศไทยนะคะคือที่สุราษฎร์ธานีเลย สี่แยกท่าทองใหม่นะคะ โอเคไหม เดี๋ยว ระหว่างผู้ชมนะคะที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่นะคะเหมือนเดิมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องกิฟต์นะคะฝ่ายขายที่นี่เนาะซึ่งวันนี้นะคะอย่างที่น้องกิฟต์แจ้งนะคะเมื่อสักครู่เมื่อตอนประมาณบ่ายโมงกิฟต์ได้โพสต์ลงเพจไปนะคะว่าวันนี้เราจะมีไลฟ์สดกันนะคะทุกๆวันนะคะเวลา 15 นาฬิกานะคะเป็นต้นไปเราจะมีไลฟ์สดแบบนี้นะคะเป็นประจำเลยนะคะก็วันนี้นะคะน้องกิฟต์จะแนะนำนะคะให้ลูกค้าได้ชมนั่นก็คือTOYOTA YARIS ปี 2014 เป็นเครื่องยนต์ 1,200 สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะที่ลูกค้า ต้องการเดินทางนะคะแบบในเมืองนะคะซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับการประหยัดน้ำมันนะคะการขับขี่ตัวนี้คือประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้กิ๊บแจ้งก่อนนะคะเป็นรุ่นตัว E นะคะเป็นรุ่นตัว E เนาะเดี๋ยวเรา พาไปชมในส่วนของข้างในดีกว่านะคะแต่เราก็อยากจะบอกว่าวันนี้โปรดีมากนะคะขอบอกนะคะโปรวันนี้ดีมากเดี๋ยวเราไปชมข้างในก่อน เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่า ภาพติดขัดไหมคะพี่ ภาพติดขัดไหมเอ่ย ไม่ดังปกตินะคะโอเค นี่ค่ะรถใหม่ๆนะคะปี 2014 คันนี้ขนาดปี 2014 สภาพยังใหม่ขนาดนี้เลยโห คัดสรรคุณภาพมากๆเลยนะคะสำหรับรถที่บริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมนั่นเองนะคะซึ่งในส่วนของภายในนะคะเบาะตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะตัวนี้เย็บด้วยด้ายสีส้มนะคะซึ่งตัดดูตัดกันมากแล้วก็ดูสวยงามมากๆเลย สวยมากนะคะสำหรับยาริสคันนี้ ใหม่มากนะคะเราว่าชมในส่วนของน็อตดีกว่าพี่น็อตประตูตัวนี้ ให้ชมกันหน่อยว่ามันสวยแค่ไหนนะคะสวยในที่นี้หมายถึงรถสภาพเดิมนะคะไม่ได้หมายถึงการทำมาเนาะสภาพเดิมนะคะในส่วนของน็อตประตูซ้ายและขวาทุกอย่างเมคอาร์คทุกอย่างครบเลยนะคะปกติเดิมทุกอย่างแล้วก็ในส่วนของเพจเลขคัสซีตัวนี้ไม่มีการตอกใหม่นะคะตัวนี้บอกก่อนเลย อยากได้รถสวยๆคุณภาพดีๆนะคะต้องมาหาน้องกิฟเลยนะมาหาน้องกิฟได้เลยนะคะชมตัวนี้ดีกว่า ห้ามพลาดนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ TOYOTA YARIS คันนี้นะคะ เดี๋ยวกิฟแจ้งราคาก่อนนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ดี 359,000 บาทแต่วันนี้ใครที่ชมผ่านในไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวกิฟมีโปรดีๆให้นะคะโปรแบบสถานกันไปเลยนะคะโปรแบบหนาวๆร้อนๆกันไปเลย จ้ะ ห้องโดยสาร กว้างนะคะตัวนี้กิ๊บบอกก่อนเลยห้องโดยสารกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเราชมในส่วนของด้านท้ายนะคะที่เก็บของสัมภาระนะคะตัวนี้ก็ โอเคนะเก็บของได้เยอะอยู่มาแล้วต้องการใส่กระเป๋าเดินทางนะคะหรือว่า อุปกรณ์ของเราต่างๆนะคะซึ่งตัวนี้คิดว่าโอเคนะตัวนี้โอเคเลยนะคะเป็นรถTOYOTA YARIS ตัวนี้จะเป็นรถ5ประตูนะคะหรือเรียกว่าแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้กลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราซูมมาตรงที่น็อตนิดนึงค่ะคุณพี่ขา รถของเรานะคะน้องกิฟรับประกัน 100% นะคะว่าของเราไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะคะแล้วก็มีน้องแมงมุมนะคะอยู่ข้างๆด้วยนะคะเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะออกไปค่ะน้อง นะคะสวยนะคะตัวนี้ของเดิมเลยเนาะไม่มีการถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดมานะคะเดี๋ยวน้องกิฟได้ชมในส่วนของล้อยางอะไหล่ จ้ะ ยางอะไหล่ทุกอย่างนะคะไม่ได้มีการ ถอดลง หรือการใช้งานเลยนะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะล้อยางอะไหล่ของเขาจะเป็นล้อกระทะนะคะอย่างที่ลูกค้าได้เห็นเลยล้อกระทะยางกระทะสีดำตัวนี้ ทุกอย่างนะคะไม่มีการชนท้ายมานะคะเพราะว่าชนหนักพลิกคว่ำตัวนี้รับประกันอยู่แล้วของเราไม่มีแน่นอนนะคะเพราะเราจะแอนตี้ในเรื่องของรถที่มีอุบัติเหตุตัวนี้มาอ้าวมันหลุดนะคะตัวนี้นะกิ๊บบอกก่อนนะพี่มันสามารถถอดได้นะบางทีแบบว่าใครที่แบบว่ามีของแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบของเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถถอดเก็บได้นะตัวนี้ประมาณนี้ซึ่งมันใส่ยังไงแล้วอ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้โอเคนี่มันถอดเก็บได้นะคะทุกคนเดี๋ยวกิ๊บปิดให้ดู ยาริสรุ่นนี้นะคะมันก็จะมีบอกรุ่นเลยนะคะด้านท้ายนะคะว่าเป็นรุ่นตัว E นะคะ ยาริสคันนี้นะคะในส่วนของด้านท้ายดีกว่าเรามาชมในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายตัวนี้นะคะ สวยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหายาริสรุ่นนี้นะคะซึ่งราคาตอนนี้กิ๊บบอกเลยค่ะราคาโปรมากๆเลยนะคะตัวนี้ ยาริสนะคะอย่างที่ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ถึง2จุดนะ พร้อมชุดแต่งสเกิร์ต ใหม่ให้รอบคันเลยนะคะสเกิร์ตนี่คือแบบทำมาอย่างดีมากเลยตัวนี้เป็นชุดแต่งนอกนะคะจากโรงงานนะคะ ในส่วนของใต้ท้องตัวนี้คือเป๊ะเลยนะคะตัวนี้เราทำความสะอาดดูแลให้อย่างแน่นอนนะคะชมใต้ท้องนะคะดันเห็นพื้นเนาะ
ไม่เห็นจ้า
จ้า โอเคประมาณนี้นะคะใครอยากจะชมของจริงนะคะสามารถมาชมได้ที่นี่เลยนะคะบริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดนะคะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างดีกว่า เดี๋ยวกิ๊บแจ้งโปรวาวๆให้นะคะสำหรับใครที่สนใจ TOYOTA YARIS ตัวนี้อยู่นะคะจากราคาที่เราขายไปในเพจนะคะ ยังแพงใช่ไหมคะคุณลูกค้ายังแพงอยู่ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้กิ๊บทุบราคาให้ดูเนาะ ซึ่งจากที่ทุบในไลฟ์สดตรงที่ลงไปอ่ะลดอีกนะคะเดี๋ยวกิ๊บลดให้อีกนะคะสำหรับใครที่เห็นผ่านจากในไลฟ์สดนะคะจากราคาปกติตัวนี้อยู่ที่ 359,000 บาทแล้วก็น้องกิ๊บลงไลฟ์สดไปนะว่าเดี๋ยวกิ๊บจัดโปรอีกเนาะว่าจะมีส่วนลดให้อีกนะคะ เหลืออยู่ที่ 329,000 นะคะสำหรับคันนี้ แต่เดี๋ยวก่อนใครที่ชมจบนะคะเดี๋ยวกิ๊บมีโปรให้อีกนะคะเดี๋ยวเราชมกันให้จบนะคะอย่าพลาดนะคะอย่าพลาดกันเลยทีเดียว นี่ค่ะในส่วนของ คอนโซลนะคะตัวนี้ก็เป็นคอนโซลสีดำนะคะเป็นคอนโซลแบบทำมาอย่างดีเลยแหละแล้วก็มีแอร์แบ็กให้คู่หน้านะคะสำหรับคันนี้อันนี้ก็จอดรถแบบ หมุนล้อไว้อยู่นะเพื่อให้มันดูแบบสวยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวกิ๊บขึ้นไปนั่งให้ดู อุ้ยตายแหกนะคะตกใจโอ้โหบีบแต่เองเนาะ ตอนนี้ ในส่วนของเลขไมล์ตัวนี้นะคะการใช้งานเขาตัวนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 143,000 กว่ากิโลนะคะ แต่กิ๊บจะย้ำก่อนนะคันนี้รถเข้าศูนย์มาตลอดนะคะ ซึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลในส่วนของคันนี้รถเลขไมล์เยอะเกินไปอะไรเงี้ยถามว่าเยอะไหมถ้าปี 2014 กิ๊บมองว่าไม่เยอะนะคือมันดูแบบโอเคอะดูก็ไม่เยอะจนเกินไปสำหรับรถปี 2014 นะคะประมาณนี้ ซึ่งคันนี้เจ้าของเขาก็ค่อนข้างที่จะเดินทางไกลกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่า เราไปชมในส่วนของห้องเครื่องค่ะ คันนี้กิ๊บย้ำก่อนนะรถเพิ่งเข้าใหม่คือกิ๊บก็ยังไม่รู้เลยนะว่าห้องเครื่องจะอยู่ยังไง นะคะ อุ้ยสวย ยังสวยอยู่เลยคันนี้ เราซูมกันไปตรงที่น็อตก่อนเลยค่ะลูกค้าแบบ สนใจนะคะในส่วนของ น็อตนะคะว่ารถของเรานะคะมีชนมาไหมมีแตะมาไหมนะคะเหตุการณ์ชัดๆเลยค่ะคุณพี่ขาว่าจะเป็นในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ หรือจะเป็นแก้มซ้ายคานหน้านะคะ ไล่ระดับลงมาเลยค่ะ อยากได้ของเดิมของดีนะคะ ต้องมาที่เราค่ะบริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดสี่แยกท่าทองใหม่นะคะ หรือจะไม่ง่ายเลยนะคะ โชว์รูมนะคะโชว์รูมรถยนต์มือสองนะคะท่าทองใหม่นะคะท่าทองใหม่อำเภอกัน นะคะ ในส่วนของเครื่องนะคะ เราก็ชมในส่วนของเครื่องน็อตทุกอย่างนะคะ น็อตทุกอย่างเดิมนะคะ ไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนมานะคะย้ำเลยนะคะ ความสวยความงามนะคะที่นี่รถคัดสรรคุณภาพอย่างแน่นอน 100% นะคะ เพราะว่าก่อนซื้อเข้านะคะ เรามีมาตรฐานในการซื้อเข้าแน่นอนนะคะ ของเรานะคะก็ย้ำก่อนนะคะ ว่าของเราจะมีบริษัท Go Inspection นะคะ มาตรวจสอบในส่วนของ รถคันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกิ๊บขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะ ไปปิดฝากระโปรงก่อนชึ่งนะคะ ของเรานะคะมีบริษัท Go Inspection นะคะ มาตรวจสอบในส่วนของคุณภาพรถคันนี้ด้วยนะคะ มากกว่า 334 จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวรถรอบคันนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องช่วงล่างซุ้มล้อทุกอย่างภายในภายนอก คันนี้ได้ระดับ 5 ดาวนะคะ มีใบเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะใครอยากจะมาชมรถตัวจริงนะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะ ที่บริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดนะคะ ตั้งอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงท่าทองใหม่เลยนะคะเขาไม่เรียกว่าตั้งอยู่สิเขาเรียกว่าติดกับสี่แยกไฟแดงเลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูราคาป้ายราคาก่อน สำหรับคันนี้นะคะ ตามป้ายราคาเลยนะคะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 359,000 บาทกิ๊บปรับลดราคามาเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 329,000 บาท แต่วันนี้ไม่พอค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับใครที่เห็นมาจากในไลฟ์สดนะคะ วันนี้กิ๊บทำราคาโปรให้แบบเน็ตๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้คันนี้นะคะอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะคะสำหรับรถเก๋งอีโก้คาร์คันนี้กิ๊บเปิดราคาให้เลยตัวนี้อยู่ที่ 299,000 บาท ใครอยากได้โทรเข้ามาเลยนะคะ 093 ไม่ใช่สิ 0988387788 นะคะ เบอร์กิ๊บโทรเข้ามาได้เลยค่ะ คันนี้กิ๊บให้ราคาโปรไปนะคะ เฉพาะลูกค้าที่ชมผ่านในไลฟ์สดเท่านั้นนะ ถ้าเหมือนคนอื่นมาอะไรเนี่ยกิ๊บก็ไม่ให้ ได้ไหมได้ไหมโอเคประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวกิฟจัดโปรให้แล้วนะ ใครที่สนใจ Toyota Yaris ตัวนี้ปี 2014 รุ่นตัว E นะคะ สวยๆ คันนี้เลยสีเทานะ ทักเข้ามาหาได้เลยนะคะ ในแฟนเพจที่กิฟกำลังไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็ฝากราคาโปรไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ จากเดิมราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีในส่วนของการรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ต่างๆ อีกอื่นๆอีกมากมายนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของรถ ยกลากสไลด์นะคะ บริการให้ 24 ชั่วโมง ตัวนี้เรามีบริการฟรีให้ด้วยนะคะ ทุกๆคันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถกับน้องกิฟต์นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวกิฟฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะติดต่อน้องกิฟต์นะคะหรืออยากจะติดต่อสอบถามฝ่ายขายคนอื่นทั่วๆไปเนาะก็ติดต่อได้เลยนะคะที่เพจ Facebook บริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัด แล้วก็YouTube นะคะน้องกิฟมีด้วยนะคะ วันนี้กิฟเพิ่งลง YouTube ไปนะคะ แล้วก็ลงวิดีโอไลฟ์สดไปรีวิวก่อนหน้านี้ไปคันหนึ่งนะก็ฝากติดตามด้วยนะคะที่เพจ Facebook นี้เลยแล้วก็ YouTube บริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดนะคะหากพูดเร็วไปหากพูดเร็วเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มาเร็วเคลมเร็วนะคะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวกิฟบอกค่างวดก่อน สำหรับคันนี้นะคะ ในไลฟ์สดนะคะแล้วกิฟทุบราคาให้แล้วนะเหลือเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นยาริสคันนี้ ราคาแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะลูกค้ากิฟจัดโปรให้และที่สำคัญลูกค้าได้สิทธิพิเศษผ่อนเพียงแค่เดือนละ 5,000 นิดๆเอง 5,000 ต้นๆนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ 72 งวดนะคะ และที่สำคัญในกรณีลูกค้ามีประวัติการผ่อนเดี๋ยวกิฟดูดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะนั่นก็คือดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้นนะคะเงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดจ้ะนะคะ ก็เดี๋ยวน้องกิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจก็รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่กิฟจะปิดไลฟ์สดไปนะคะ เดี๋ยวมันจะมีวิดีโอ เป็นวิดีโอร้านนะคะ ที่เดี๋ยวกิฟจะขึ้นให้เลยณตอนนี้เลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้กิฟขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว
สวัสดีครับ ผมน้องมดบจกสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผม จุดเด่นของโชว์รูมเราจะอยู่หัวมุมสี่แยกท่าทองใหม่ ขวามือของท่านที่มาจากในเมือง สำหรับรถของผมใช้คำว่า A บวกทุกคันนะครับ มีตั้งแต่เก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่ SUV นะครับ SUV กลาง SUV ใหญ่มีหมดนะครับ แม้กระทั่ง จุดเด่นหลักๆนะครับ ถ้าเป็น SUV ของเมืองไทยที่เป็นตลาดเจ้าตลาดของเราเลยที่เป็นเจ้าตลาดของเมืองไทยเลยใช่ว่าของเราของเมืองไทยเลยก็จะเป็น New Toyota Fortuner New Ford Everest New Mitsubishi Pajero นะครับ เราจะมีทั้งหมดนะครับ มีให้ท่านเลือกทุกรุ่นทุกสไตล์และรถของเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีย้อมแมวจมน้ำพลิกคว่ำนะครับกรอไม่เราไม่มีเราเช็คประวัติก่อนซื้อทุกคันนะครับแม้กระทั่งมีการันตีจากบริษัทกรูสเปคชั่นตรวจสภาพรถตรวจสภาพโครงสร้าง ทุกคัน นะครับ นี่อย่าง Fortuner ของเรานะครับมีให้เลือก2คัน3คันและมีออเดอร์ที่จองไว้ ก็มีนะครับมีเรื่อยๆเลยนะครับ New Mitsubishi Pajero มีตั้งแต่ขับ2ขับ4 New Ford Everest นะครับรถของเราคัดสภาพมาสวยงามทุกคันนะครับไม่ต้องถามเลยว่ารถเรามีชนหนักไหมมีพลิกคว่ำไหมชนหนักชนเบาเราไม่ซื้อนะครับ รถเราสวยจริงๆ คัดมาจาก ใจผมจริงๆนะครับรถทุกคันที่ผ่านมือผมก่อนจะมาจอดทุกคัน นะครับไม่สวยจริงเราไม่เอาเข้ามานี่คือความมั่นใจจากลูกค้าที่ผ่านมาและปัจจุบันนะครับอะไรไม่ดียางไม่ดีเราเปลี่ยนหมดนะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าเราตรวจสภาพกว่า300จุดไม่ใช่200นะครับ300จุดเลยนะครับทุกจุดออกไปแล้วต้องมั่นใจนะครับ และสามารถผ่อนได้ยาวนานถึง7ปีหรือ84งวดนะครับและเราจะมาดูรถไฮไลท์ของเรานะครับอย่าง Mercedes-Benz GLA 200 ของเรานะครับ ราคาป้ายแดงก็ประมาณ2.3 ล้าน รถแค่ 36,000 โลราคาเราเหลือแค่1,489,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับดาวเริ่มต้นแค่ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ อย่างคันนี้นะครับเป็นรถไฮไลท์ของ โชว์รูมเราเลยก็ว่าได้นะครับเป็นรถที่ขายดีที่สุด เท่าที่ขายมาก็คือเป็น New Honda Accord G9 นะครับที่ร้านจะขายตลอดเวลาและมีออเดอร์อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจในรถ Accord เนี่ยก็จะรู้กันดีว่ารถ Accord ที่ร้านเราจะขายดีนะครับ detail ของเราเยอะมากนะครับแม้กระทั่งสเกิร์ตก็เราแถมนะครับยางใหม่4เส้นอันนี้เราแถมให้นะครับ รถเราคุณภาพจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถโชว์รูมของเรา สำหรับลูกค้าที่จะมาดูรถซื้อรถกับบริษัทสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสผมจะปักหมุดไว้ด้านคลิปใต้คลิปนี้นะครับหรือช่องทางการติดต่อ นะครับ เพจสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมจำกัดนะครับ Line @สุราษฎร์ออโต้เซอร์วิสหรือเบอร์โทร 0643869999 ผมน้องมดสุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผมขอบคุณครับผม